นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการหมักอาหารให้ไก่นะคะ จากผักที่เหลือ อันนี้เป็นแตงกวาที่ขายไม่หมดนะคะ เดี๋ยวป้อมจะเอามาหั่นนะคะ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่ต้องถึงกันละเอียดนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะวันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ หมักเศษผักนะคะ เอาไว้ให้ไก่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะเน่าไปเฉยๆเสียดายเนาะ ลองมาดูกันว่าวิธีการหมักจะทำยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ หั่นเสร็จแล้ว แตงกวา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งกิโลละลาย ละลายกับน้ำสะอาดนะคะ แล้วค่อยราดลงไปบนผักที่เราหั่นไว้นะคะเราละลายน้ำตาลปี๊บก่อนเนาะ ถ้าใครมี ถ้าใครมีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลได้ค่ะ อันนี้ป้อมจะหั่นแตงกวาประมาณสิบ สิบห้ากิโลค่ะอันนี้ ใช้น้ำตาลปี๊บหรือกากน้ำตาลประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ใครมีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะเขย่าให้เกลี้ยงถุงเลย อ่ะ แล้ว เราก็มือเลยค่ะ ขยำเลย ให้เขาละลาย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราละลายน้ำตาลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ราดลงบนผักเลย ราดเลยนะคะ ราดให้ทั่วเลยก็จะมีตรงใต้ๆนะคะ ยังเป็นก้อนๆอยู่นิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร อืม โอเค เสร็จแล้วนะคะ ใช้เกลือค่ะ เกลือเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ มันจะเทเอา โรยให้ทั่วเลย นี่ค่ะ ประมาณเท่านี้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถังนะคะ ที่มีฝาภาชนะปิดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถังกันนะคะ นี่ค่ะ ถังที่ป้อมใช้จะเป็นถังสีเก่านะคะ ซึ่งทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถังหมักนะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ เรียบร้อย อ่า ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งที่เราเพิ่งหมัก ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นถังเก่าที่ป้อมหมักไว้แล้ว เดี๋ยวป้อมจะตักให้ดูนะคะ ว่าที่ เราหมักไว้แล้วอะค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนผักดองเลย อันนี้เราก็จะใช้ผสมกับผักสด ข้าวรำนะคะ พวกข้าวเปลือกหรือข้าวปลาอย่างเงี้ยผสมให้ไก่กินทุกวันค่ะ ตัวนี้เราก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ จริงๆก็สามารถให้เขากินได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอว่าหมักจนห้าวันเจ็ดวันแล้วค่อยให้เขากินก็คือ เราสามารถให้เขากินได้เลยค่ะ เป็นวิธีการเก็บอาหารไว้ให้ไก่นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องหั่นให้เขาทุกวันด้วย ปิดฝาเลยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังนะคะ ป้อมจะมาอัปเดตให้ดูว่าระหว่างที่หมักเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนาะ อ่า นี่ก็ผ่านไปประมาณเจ็ดวันแล้วนะคะ มาดูผักแตงกวาหมักของเรา อืม นี่ค่ะ สามารถนำเอาไปผสมรำ ผักสดนะคะ แล้วก็อาหารต่างๆของไก่เราได้เลยค่ะ ส่วนน้ำนะคะ น้ำที่เราได้จากการหมักเนี่ย ก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามการทำผักหมักให้ไก่นะคะ คลิปต่อไปจะทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ